ลงธรรมดาผมต้องใช้
ไปเล่นไปแห้งๆไป
พักเกษตรนี่เด้อ
ปืนนี่แหละ นี่กะมีคนอยู่นี่กะปืนนี่
อ๋อนี่กันอ่ะลงลงกินสาม
ยกขึ้นมาเลยครับต้องมัดแล้วล่ะไม่กล้า
เขียนไง
อยู่ในน้ำมันเบา
ของผมเดี๋ยวไปสามหลังอะเดี๋ยวกับผ้าใบกันนะ
ของไอ้ลือความของเก่า
เซฟแกมมันกำอย่างนั้นนะมันกำอย่างนั้นนะ
สามก่อน
ฮะ
นิดไรเลย
ไปตั้งปุ่น ไม่ระวังลืมบาดนู่นนะผมเลยนะ
จะเลยลงไป พ้นเปลี่ยนพ้นมันอย่ามือเขากำแล้วปุ๊บมันก็เหมือนมันว่าหัวกะโหลกปี้เนาะ
อืม
มันกับปากันขึ้นแหมอันเนี่ย
แต่กระดูกยังส่วนอื่นกับมีอยู่
นี่โถส้วมกับมีมอยู่หลุมอะมันทุ่มประมาณ
สามทุ่มนะครับแล้วทำมาจำป่านะครับ
ครับ มาจอมเบส
อืม
กระดูกมันกับเป็นก้อมน้อยๆเนี่ยครับเป็นก้อมก้อมมีอะประมาณเนี่ยผมก็นึกว่าดูหัวดูควาย
ครับ ครับ
เนี่ยเอามือใจเขากับหูเนาะ
เป็นท่อนเป็นได้มีอยู่ครับ
มันอยู่ของมันอยู่ในน้ำเนาะ
เป็นท่อนมีก็
ละ ฮะ
เป็นท่อนไหนมีก็
กับเป็นท่อนน่ะเป็นก้อมเป็นก้อมอะอืมล่ามคนมันว่ามันป้าหัวกะโหลกพี่